สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการใช้งานนะครับบันไดอเนกประสงค์ของเรานั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานเป็นทรง A หรือว่าทรง I ได้นะครับเราจะมาสาธิตแนะนำนะครับว่าวิธีการใช้งานที่ถูกต้องนะครับต้องปฏิบัติอย่างไรนะครับและข้อควรระมัดระวังนั้นต้องทำอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับสำหรับการใช้งานนะครับทุกครั้งเลยจะต้องตรวจสภาพบันไดของเรานั่นเองนะครับว่าสภาพที่เราใช้นั้นสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมที่จะใช้งานหรือไม่นะครับอาทิเช่นบานพับปีกผีเสื้อมีการพับเข้าออกได้ดีหรือไม่ สอง ตรวจสอบสภาพเหล็กค้ำกลางทั้งสองข้างให้เรียบร้อยตรวจสอบเพจค้ำคั่นให้อยู่ในภาพที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ผู้ใช้งานนั้นตรวจสอบสภาพบันไดก่อนการใช้งาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งขั้นตอนต่อไปเป็นรูปแบบการใช้งานทรง A นะครับให้เรานั้นกางบันไดนะครับให้ได้ระดับองศาประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วให้นำตัวล็อกนะครับที่อยู่กับขาอีกฝั่งหนึ่งนะครับมาล็อกกับตัวที่มีหมุดให้ล็อกแบบนี้นะครับให้ล็อกให้ได้ตามภาพตามนี้เลยนะครับมันจะเข้าล็อกพอดีนะครับให้ทำแบบนี้ทั้งสองข้างก็จะได้รูปแบบล็อกแบบนี้เลยนะครับสังเกตว่าบันไดนั้นจะถูกล็อกเป็นทรง A แบบนี้เลยนะครับจะแข็งแรงมาตรฐานนะครับจะไม่สามารถบิดรูปเป็นทรงอื่นได้นะครับเพราะว่าเรามีการล็อกตัวล็อกนี้แล้วเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมากางบันไดในรูปแบบทรง I นั่นเองนะครับอันดับแรกเลยนะครับให้เราจับบันไดวางนอนลงระนาบไปกับพื้นนะครับให้มีลักษณะตามภาพนี้นะครับเสร็จแล้วให้เรากางบันไดในส่วนที่เป็นด้านบนออกนะครับลักษณะแบบนี้เลยนะครับโดยจับด้านล่างไว้ด้วยนะครับอ่าพอกางแบบนี้นะครับเราก็จะได้รูปแบบทรง I นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์นะครับสิ่งที่ต้องสมบูรณ์นั้นอย่าลืมนะครับเราจะต้องล็อกตัวล็อกขั้นกลางตัวนี้นะครับเราต้องกดล็อกตรงนี้ก่อนเสร็จแล้วเราก็มาล็อกกับตัวนี้นะครับจะได้รูปแบบตามภาพนี้นะครับเท่ากับว่าบันไดนั้นจะถูกการเชื่อมระหว่างกันนะครับสองตัวทำแบบนี้เช่นเดียวกันทั้งสองฝั่งนะครับ การใช้งานบันไดพาดนั้น ควรวางพาดให้ได้ประมาณ เจ็ดสิบห้า องศานะครับ หรือปลายขาบันไดนั้นห่างจากออกกำแพงนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งในสี่ ของความยาวที่ใช้งานนั่นเองนะครับ นี่ก็จะได้ลักษณะการใช้งานในการพาดประมาณนี้นะครับ เจ็ดสิบห้า องศานั้นจะเป็นมุมองศาที่ค่อนข้างมั่นคงและปลอดภัยนะครับทำให้เราจะปลอดภัยในการใช้งานในบันไดทรงไอนั่นเองนะครับ ห้ามหุบใกล้ไปกว่านี้นะครับ อาทิเช่นอยู่ใกล้กำแพงมากเกินไปนะครับ จะมีลักษณะตรงนี้นี่ จะทำให้บันไดนั้นลาดชันจนเกินไปนะครับ ลักษณะเช่นนี้นั้นห้ามวางแบบนี้โดยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเวลาเราขึ้นไปใช้งานนั้น บันไดอาจจะโค่นล้มลงมาได้นะครับ อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุลงมาได้นะครับ ต่อไปเป็นวิธีการใช้งานนะครับ บันไดในรูปแบบที่ถูกต้องนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ การใช้งานนะครับ ควรเหยียบขั้นบันไดให้เต็มเท้าในลักษณะแบบนี้นะครับ ควรอยู่ให้เท้านั้นอยู่กึ่งกลางระหว่างขั้นบันไดนะครับ ในลักษณะแบบนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะปลอดภัยนะครับ เพราะว่าการเหยียบในลักษณะเช่นนี้จะทำให้เรารู้สึกมั่นคงนะครับทำงานได้อย่างกระฉับกระเฉงนะครับ แล้วก็ปลอดภัยในการใช้งานนั่นเองนะครับ ส่วนการใช้งานที่ไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ควรเหยียบบันไดในลักษณะเช่นนี้นะครับ ไม่ควรใช้ปลายเท้าในการเหยียบขั้นบันไดโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าจะทำให้แรงโน้มถ่วงของตัวเรานั้นเอนไปที่ด้านหลังนะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุด้านการใช้งานได้นะครับ อันนี้เป็นข้อควรระมัดระวังว่าห้ามเหยียบขั้นบันไดโดยใช้ปลายเท้าแบบนี้เป็นอันขาดนะครับ การใช้งานนั้นควรยืนให้ตรงกึ่งกลางบันไดเช่นนี้นะครับ นี่คือรูปแบบที่ถูกต้องนะครับ โดยหันหน้าเข้าบันไดนะครับ และยืนให้ตรงกึ่งกลางบันไดนะครับ ห้ามมิให้เอนเอียงไปจากตัวบันไดเด็ดขาดนะครับ นี่ลักษณะเช่นนี้นะครับ เวลาทำงานนั้นทำให้เราอาจจะลื่นล้มได้นะครับ ห้ามทำงานโดยลักษณะงานเช่นนี้นะครับ ให้เรายืนตรงหันหน้าเข้าบันไดเท่านั้นนะครับ อ่าอันนี้คือลักษณะการใช้งานที่ถูกต้องนะครับ ขณะที่เราใช้งานบันไดนะครับ ควรมีคนช่วยจับขาบันไดนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานนะครับ นี่ถ้ามีคนช่วยจับในลักษณะเช่นนี้นะครับทำให้เวลาเราใช้งานปฏิบัติบันไดนั้นนะครับ จะให้รู้สึกปลอดภัยนะครับ รู้สึกมั่นคงนะครับ และป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้นั่นเองนะครับ ข้อควรระวังต่อไปนะครับ ห้ามขึ้นบันไดซ้อนกันหลายคนหรือหนึ่งคนขึ้นไปนะครับ ลักษณะการใช้งานอย่างนี้เป็นการใช้งานที่ผิดนะครับ ห้ามใช้งานบันไดพร้อมกันทีเดียวสองคนนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ หรือใช้งานบันไดซ้อนกันหลายคนในลักษณะเช่นนี้นะครับ ห้ามโดยเด็ดขาดนะครับ อาจทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ ขณะการใช้งานนั้น ห้ามยืนบันไดในขั้นบนสุดเป็นอันขาดนะครับ ลักษณะเช่นนี้คือการใช้งานบันไดที่ผิดวิธีนะครับ ห้ามเรานะครับ เหยียบขั้นบนสุดในลักษณะเช่นนี้เด็ดขาดนะครับ อันตรายอย่างมากนะครับ อันนี้เป็นการสาธิตให้ดูเท่านั้นนะครับ ห้ามวางบันไดในพื้นที่ต่างระดับเป็นเด็ดขาดนะครับที่เช่นตามภาพนี้นะครับ จะสังเกตว่าบันไดนั้นพื้นที่นั้น จะต่างระดับกันอยู่นะครับทำให้บันไดเวลาเราวางพาดไปทำให้ขานั้นไม่ติดพื้นในลักษณะเช่นนี้นะครับ จะเป็นอันตรายเป็นอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นในการใช้งานบันไดควรตรวจสอบพื้นที่การใช้งานให้ดีนะครับ ว่าพื้นที่นั้นมีการลาดเอียงหรือต่างระดับหรือไม่นะครับ เพราะว่าในการใช้งานที่ต่างระดับเช่นนี้นะครับ อาจทำให้เกิดอันตรายและอุบัติเหตุได้นะครับ ห้ามใช้งานบันได ในพื้นที่ที่เป็นขรุขระเช่นนี้นะครับนี่สังเกตนะครับว่าบันไดนั้นไม่สามารถทรงตัวและแนบไปกับพื้นได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่พื้นผิวการใช้งานนั้นขรุขระและไม่เสมอเรียบเท่ากันนะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับ อาจทำให้เกิดอันตรายนะครับ หรือเกิดอุบัติเหตุในการใช้งานของท่านได้นะครับ เพราะฉะนั้น ในพื้นผิวลักษณะเช่นนี้ ห้ามใช้งานเป็นอันขาดนะครับ ห้ามส่วนใดส่วนหนึ่งของบันได สัมผัสบริเวณสายไฟ หรือบริเวณที่อาจมีกระแสไฟฟ้าเป็นอันขาดนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นสื่อนำไฟฟ้านั้นให้เราโดนช็อตได้นะครับนี่ภาพดังกล่าวเช่นนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ สังเกตให้ดีเลยนะครับว่า พื้นที่การใช้งานของเรานั้นที่เราพาดวางบันไดไปนะครับ มีส่วนใดส่วนหนึ่งที่มีการสัมผัสกับสายไฟหรือไม่นะครับ ถ้ามีการสัมผัสนั้นให้เราเปลี่ยนพื้นที่การใช้งานทันทีนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายและอุบัติเหตุได้นะครับ ห้ามวางบันไดในพื้นที่เปียกชื้น หรือมีคราบน้ำมันหรือดินโคลน เพราะว่าอาจจะทำให้บันไดนั้นลื่นไถลได้นะครับ เพราะฉะนั้นการวางพาดบันไดนั้นควรวางในพื้นที่แห้งและมั่นคงนะครับผมเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ ห้ามใช้งานบันไดผิดวัตถุประสงค์เด็ดขาดนะครับ อาทิเช่น วางพาดในลักษณะเช่นนี้นะครับ อาจทำให้เกิดอันตราย หรืออุบัติเหตุในการใช้งานได้ รวมถึงบันไดอาจจะเกิดการชำรุดหรือเสียหายได้นะครับ การวางพาดบันไดในลักษณะเช่นนี้ แล้วก็มีคนไปยืนบนบันไดนะครับ เรียกว่าอันตรายแน่นอนนะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับ เรียกว่าห้ามทำโดยเด็ดขาดนะครับ บันไดทรงไอสามารถรองรับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยกิโลแบบกระจายน้ำหนัก เพราะฉะนั้นผู้ใช้งานที่มีน้ำหนักมากกว่าหนึ่งร้อยกิโลไม่ควรใช้งานในบันไดทรงไอโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ บันไดทรง เอ นั้นสามารถรองรับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลแบบกระจายน้ำหนักนะครับ ถือว่าเป็นการรองรับน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะมากทีเดียวนะครับ แข็งแรงมาตรฐานนะครับ ได้หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกระจายน้ำหนักแบบทั้งตัวนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ใช้งานท่านไหนที่มีน้ำหนักเกินหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลก็ไม่แนะนำให้ใช้บันไดตัวนี้นะครับ